สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี นะครับ ช่องรถกระบะรถ PPV นะครับ มือสองทุกคนทุกท่านนะสำหรับวันนี้นะครับเราอยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ บริษัทเพชรยนต์รถมือสองนะครับ เราตั้งอยู่ที่กรุงเทพมหานครนะครับ อยู่ตรงถนนเสรีไทยนะครับ มีนบุรีกรุงเทพนั่นเองนะครับผมมีอยู่สองสาขานะครับ สาขาที่หนึ่งเนี่ยอยู่ตรงซอย หกสิบแปด นะครับ แยกที่หนึ่ง ถนนเสรีไทยมีนบุรีกรุงเทพนะครับ สามารถปัก location เนาะแล้วก็เข้ามาเยี่ยมชมนะครับ ดูรถกันได้เลยนะ และอีกสาขาหนึ่งนะครับ เราอยู่ติดกับซอย เก้าสิบห้า นะครับ ถนนเสรีไทยเช่นกันนะครับ อยู่ฝั่งตรงข้ามกันนั่นเองนะครับ ผมก็สามารถที่จะเข้ามาได้เลยนะครับ ทั้งสองสาขานี้นะครับ ผมเพื่อเลือกชมรถนะครับ เดี๋ยวจะมีพี่ๆนะครับ ทีมเซลล์เนาะ รอต้อนรับนะครับ พี่ๆ และพาพี่ๆนะครับ ไปรับชมรถกันนะ ในส่วนของวันนี้นะครับ ผมเราอยู่กันที่โกดังที่สามนะครับ เป็นโกดังเก็บรถยนต์เข้าใหม่นะครับ และรถยนต์ที่ปรับสภาพรอลูกค้ามารับเป็นบางส่วนนะครับผมนะ และวันนี้นะครับผมพาพี่ๆเนี่ยมารับชมกันนะครับ ในส่วนของ รถกระบะและรถ PPV นะครับผมที่ จอดอยู่ที่โกดังที่สามนั่นเองนะครับผมนะ เดี๋ยวผมพาไปรับชมนะครับว่า วันนี้เนี่ยมีรถรุ่นไหนกันบ้างนะครับ ที่จอดอยู่ตรงนี้นะครับ ผมให้พี่ๆได้รับชมกันเนาะสำหรับพี่ๆคนไหนนะครับที่ ดูรถนะครับ แล้วก็สนใจเนาะก็สามารถที่จะแคปหน้าจอนะครับ แล้วก็ส่งรูปมาสอบถามกันได้เลยนะครับ ถึงรายละเอียดรถยนต์นะครับ หรือรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์การผ่อนต่างๆนะครับ ก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ ไม่ว่าพี่ๆนะครับจะอยู่ต่างจังหวัดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดไหนเนาะในประเทศไทยเนี่ยสามารถจัดไฟแนนซ์ได้หมดเลยนะครับ แล้วก็เรายังมีบริการนะครับ ส่งรถสไลด์เนาะไปให้พี่ๆถึงที่บ้านกันด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยติดต่อเข้ามาสอบถามกันนะครับผมที่เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง หก สอง หก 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 สอง นะครับปาแปงเพชรยนต์นะ และสำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมเริ่มจากทางด้านซ้ายมือกันก่อนเลยนะครับ ใกล้ๆเนาะคันนี้นะครับเป็น Isuzu Mu X นะครับตัว สามจุดศูนย์ Navi ปี สองพันสิบแปด นะครับผม ล็อตนี้นะครับเรามีเข้ามาเกือบ สามสิบ คันนะครับผมตอนนี้เนี่ยเหลือไม่ถึง ยี่สิบ คันแล้วนะครับผมราคาเนี่ย ขึ้นอยู่ตามเลขไมล์เลยนะครับผมเลขไมล์อยู่ที่แสนต้นๆเนี่ยราคา หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับผมเป็นราคาเริ่มต้นนะแล้วก็เลขไมล์เนี่ยอยู่ที่ประมาณสักแสนต้นๆนะประมาณสักแสนสองแสนสามเท่านั้นเองนะครับผมก็สามารถใช้งานกันได้อีกยาวๆเลยนะ อย่างคันนี้นะครับผมให้ดูนะ นี่นะครับสภาพด้านหน้าเนาะโคมไฟด้านหน้าเนี่ยไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับผมกันชนด้านหน้าก็เช่นกันนะในส่วนของกระจังนะครับสีโครเมียมสวยๆแบบนี้เลยนะผมให้ดูนะครับ ในส่วนของไฟเนาะซ้ายขวานะครับไม่มีแตกไม่มีร้าวแล้วก็ซุ้มล้อต่างๆนะครับนะสีสันตัวรถนะครับรวมถึงโครงสร้างรถนะรอยบุบรอยยุบต่างๆเนี่ยไม่มีเลยนะครับ นะอันนี้ก็คือรถที่พร้อมใช้งานนะครับรถที่พร้อมขายอีกหนึ่งคันนะครับ เดี๋ยวไปกันต่อนะครับอีกคันหนึ่งละกันนี่คันข้างๆเลยคันนี้มีคันเดียวนะครับในร้านนะสำหรับรุ่นนี้นะครับเป็นตัว หนึ่งจุดเก้า Luxury นะครับปี สองพั พันยี่สิบเอ็ด นะคันนี้เลขไมล์น้อยนะครับแค่ เก้าหมื่นแปดพัน กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับผมมาพร้อมกับราคาที่ถือว่าถูกมากนะครับผมหายไปจากป้ายแดงเนี่ยหลายแสนบาทนะ สี่ห้าแสนได้เลยนะครับราคาเหลือเพียง แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผมนะ ได้ล้อแม็กใหญ่ๆแบบนี้นะครับขนาด ยี่สิบ นิ้วนะคันนี้มาพร้อมกับยางปี ยี่สิบสอง นะครับผมเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้เลยนะเบิกให้ใหม่ทั้งสี่เส้นกันไปเลยนะครับผมพี่ๆคนไหนสนใจนะติดต่อเข้ามานะครับที่เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง หก สอง หก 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 สอง นะครับสามารถแอดไลน์เบอร์นี้นะครับมาได้เช่นกันนะครับผมนะเดี๋ยวผมพาไปรับชมคร่าวๆนะครับสำหรับคันนี้เนาะนี่ผมให้ดูนะครับ กันชนด้านหน้านะครับด้านข้างเนาะซุ้มล้อต่างๆนะครับสภาพเนี่ย สวยจัดเลยคันนี้บอกได้เลยนะครับนะ คิ้วกันสาดต่างๆนะครับมีติดมาให้เรียบร้อยนะครับ คันนี้เนี่ยพวงมาลัยนะครับ multifunction เนาะจอกลาง touch screen ต่างๆนะครับกล้องถอยหลังต่างๆมีมาให้ใช้งานกันเรียบร้อยเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะ หนึ่งจุดเก้า Luxury ปี ยี่สิบเอ็ด นะครับราคา แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสนใจก็แคปหน้าจอส่งรูปมาถามไถ่กันได้นะครับสำหรับคันนี้เนาะ มาต่อกันอีกคันนึงนะครับเป็นกระบะกันบ้างนะ สำหรับคันนี้นะครับ เป็นตัว Isuzu Highlander นะครับเป็นตัว หนึ่งจุดเก้า แซด นั่นเองนะคันนี้ก็เป็นรถเพิ่งเข้านะครับปี สองพันยี่สิบสาม นะเลขไมล์ของเขาเนี่ยน้อยมากเลยนะครับเพียง หนึ่งหมื่นหกพัน กิโลเมตรเท่านั้นเองนะ มาพร้อมกับราคานะครับ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะรถใหม่นะครับไมล์น้อยนะ สภาพสวยจัดเลยคันนี้นะครับเป็นสีขาว นะครับสียอดนิยมนั่นเองนะครับผมเนาะไฟหน้าโปรเจคเตอร์ต่างๆนะครับไฟ daytime ต่างๆมีมาให้ใช้งานกันนะนี่ สีสันตัวรถนะครับ เหลี่ยมสันตัวรถคมๆแบบนี้นะครับฝากระโปรงนะครับนี่รอยหินดีดรอยสะเก็ดหินต่างๆเนี่ยไม่มีเลยนะครับ นะสภาพสวยเลยคันนี้นะพี่ๆคนไหนที่สนใจนะครับกำลังจะไปออกป้ายแดงนะลองดูคันนี้ดูก่อนนะครับประหยัดเงินไปได้เยอะเลยนะครับผม นะราคาเพียง เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะเป็นรถใหม่ปี ยี่สิบสาม นะครับไมล์ หนึ่งหมื่นหกพัน เท่านั้นเองนะก็ถือว่าใช้งานไปน้อยนะครับรถประมาณสักสองปีเนาะใช้งานไป หนึ่งหมื่นหกพัน ก็เฉลี่ยปีละ แปดพัน กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับเดือนหนึ่งก็ไม่ถึงพันกิโลนะเดือนหนึ่งไม่กี่ร้อยโลเท่านั้นเองนะครับผมนะถือว่าใช้งานไปน้อยจริงๆนะคันนี้ เดี๋ยวไปต่อกันนะครับเดี๋ยวผมพามาฝั่งนี้กันบ้างนะนี่ นิสสันเราก็มีนะครับหรือจะเป็น Toyota Revo นะครับผม Smart Cab สองจุดสี่ J Plus Z Edition นะครับผมคันนี้เนี่ยเป็นปี สองพันสิบเก้า นะครับเลขไมล์เยอะนิดนึงนะ สองแสน กิโลนะครับแต่ว่าราคาก็หายไปเยอะเช่นกันนะครับผมราคาเนี่ยเหลือเพียง สามแสนเก้าหมื่น ขออภัยครับ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับผมคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนไม่เกิน เจ็ดพัน บาทนะครับผมได้รถกระบะแคปนะครับสภาพสวยๆแบบนี้นะครับไปใช้งานกันแล้วนะพี่ๆคนไหนสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับที่ผมพาไปรับชมนะครับในส่วนของภายนอกกันนิดนึงดีกว่านะครับผมคันนี้นะตัวคิ้วกันสาดต่างๆมีมาให้เรียบร้อยนะครับผมสีสันตัวรถโดยรวมนะครับสติกเกอร์เนาะไฟหน้าไฟท้ายนะครับสภาพสวยเลยนะไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับนี่ผมให้ดูนะสภาพไฟ สวยๆแบบนี้เลยนะครับผมนะพี่ๆคนไหนสนใจนะหารถกระบะนะครับไว้ขนของไว้ใช้งานกันนะครับผมนะเชิงพาณิชย์ต่างๆเนี่ยได้เลยนะครับผมตัวแม็กไลเนอร์นะให้ดูนะครับสภาพแม็กไลเนอร์สวยจัดเลยนะไม่มีบุบไม่มียุบนะผม พาดูเลยนะครับนะนี่นะครับสภาพสวยนะ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับปี สองพันสิบเก้า นะผ่อนฟรีดาวน์ผ่อนไม่เกิน เจ็ดพัน นะครับผมนะรับรถไปใช้งานกันสบายๆนะผ่อนสบายๆนะครับคันนี้นะสีดำสวยด้วยนะ มาต่อกันอีกคันหนึ่งนะครับคันนี้นะครับสำหรับเจ้านิสสันนาวาร่าสี่ประตูนะครับเป็นตัว สองจุดห้า อี แอล นะ คันนี้เนี่ยปีของเขานะครับ จะเป็นเอ่อ ปี สิบเก้า นะครับผมเลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลนะครับมาพร้อมกับราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมคันนี้เนี่ยเพิ่งหลุดจองมานะ เพิ่งหลุดจองมาเอ่อสอง สองคนนะครับลูกค้าจองแรกก็หลุดนะครับจองที่สองก็หลุดนะคันนี้เป็นโฉมก่อนปรับ minor change นะครับผมหน้าตาเขาจะเป็นทรงประมาณนี้เลยนะถ้าเป็นตัวใหม่เนี่ยไฟหน้าตรงนี้จะเป็นอ่า quad eye นะครับเป็นสี่ดวงนะเป็นไฟสี่ดวงนะครับแต่ตัวนี้เนี่ยจะเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับแล้วก็ไฟ daytime สีขาวๆนะครับมีมาให้ใช้งานกันนะครับนะแล้วก็ไฟตัดหมอกก็มีมาให้เช่นกันนะครับผม คันนี้เนี่ยเป็นตัวปี สองพันสิบเก้า นะครับเขาจะได้ในเรื่องของ trim นะครับที่เป็นสีส้มนะครับผมมี ตัดกับสีดำแบบนี้นะครับก็ดูสวยลงตัวดีนะครับสำหรับสำหรับชุดแต่งนะครับของเขาเนาะตัว Black Edition นะครับเป็นตัวสี่ประตูด้วยนะคันนี้เนี่ย เป็นเกียร์ manual นะครับผมคันนี้เป็นเกียร์ manual นะ ขออภัยนะครับคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะพี่ๆคนไหนสนใจเนาะใช้งานเกียร์ออโต้กันอยู่แล้วนะครับก็นี่คันนี้เลยนะครับแนะนำนะ อ่ะไปกันต่อนะครับคันนี้ Toyota Fortuner นะครับผมคันนี้ปีลึกนิดนึงนะปี สองพันสิบหก นะครับแต่ว่า ยังได้อยู่นะครับหน้าตานะครับสวยเอาการเลยนะครับคันนี้ปี สองพันสิบหก นะครับราคา หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับผมถือว่าราคาดีมากนะ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน เท่านั้นเองนะครับผม คันนี้ เลขไมล์นะครับ สองแสน กิโลนะ สองแสนสี่พัน ประมาณเนี้ยนะครับประมาณ สองแสนสี่พัน เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับผมพี่ๆคนไหนสนใจนะติดต่อเข้ามานะครับผมที่เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง หก สอง หก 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 สอง นะครับปาแปงเพชรยนต์นะคันนี้เป็นตัว สองจุดสี่ วี นะครับนะล้อแม็กเดิมแท้จากโรงงานเลยนะครับไฟชุดไฟต่างๆระบบไฟช่วงล่างต่างๆเราเช็คหมดแล้วนะครับผมสภาพเนี่ยพร้อมใช้งานเลยนะ ไฟหน้านะครับไฟ แอล อี ดี Daytime ต่างๆเนี่ยมีมาให้ใช้งานกันนะครับผมนะสภาพกันชนด้านหน้าก็เช่นกันสภาพสวยเลยนะกันชนหน้ากระจังหน้านะครับผมสีสันตัวรถนะครับโดยรวมเนี่ยถือว่าโอเคและตัวโครงสร้างรถนะครับก็เช่นกันนะครับถือว่าโอเคอยู่นะเดี๋ยวผมพาไปดูฝากระโปรงกันเล็กน้อยนะนี่นะครับผมสภาพสวยเลยนะครับเหลี่ยมสันตัวรถคมกริบนะครับผมนะไฟหน้า ด้านซ้ายด้านขวานะครับไม่มีแตกไม่มีร้าวเลยนะสภาพนี่ใสๆแบบนี้เลยนะครับสภาพใสๆแบบนี้นะครับคิ้วโครเมียมเนาะตัดกับตัวสีดำนะครับกันชนในส่วนของกันชนนะก็ดูสวยลงตัวดีนะครับคิ้วซุ้มล้อต่างๆนะบันไดข้างนะครับคิ้วกันสาดนะครับกระจกแท้กระจกเดิมโตโยต้านะครับไม่มีถอดไม่มีแกะนะครับผมรับประกันนะครับไม่มีการชนหนักนะพลิกคว่ำจมน้ำกับไมค์กอไมค์ต่างๆนะครับผมเล่มทะเบียนไม่มีชำรุดสูญหายนะครับพร้อมโอนเลยนะนี่นะครับด้านท้ายเนาะไฟท้ายสวยๆแบบนี้นะครับสปอยเลอร์ต่างๆเนาะ นะครับมีมาให้ใช้งานกันนะพี่ๆคนไหนสนใจนะครับ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะติดต่อเข้ามานะ ไปกันต่อนะครับนี่คันนี้เพิ่งเข้ามาเลยนะครับผมเป็น Toyota Revo นะครับเป็นตัว Smart Cab นะราคายังไม่ได้แจ้งนะครับเพราะว่าเป็นรถที่เพิ่งเข้ามาจริงๆนะครับก็นี่นะครับให้ดูคราบเลอะต่างๆเนาะนี่ยังไม่ได้ล้างนะครับยังไม่ได้ทำการปรับสภาพใดๆนะเพิ่งเข้ามาจอด นะครับผมนะนี่เพิ่งเข้ามาจอดเลยสีขาวนะครับพี่ๆคนไหนสนใจเนาะหารถ ที่ สเปคประมาณนี้นะครับผมมีหลังคาติดมาให้เรียบร้อยนะก็เอาไปใช้งานต่อกันนะครับไม่ต้องไปติดเพิ่มเนาะก็ติดต่อเข้ามานะครับถ้าอยากได้รถสเปคประมาณนี้นะครับผม คันนี้รู้สึกว่าจะเป็นเกียร์ แมนนวลนะคันนี้จะเป็นเกียร์แมนนวลนะครับถ้าจำไม่ผิด อ่ะมากันต่อนี่ อีกคันหนึ่งแล้วนะครับสำหรับ มิว เอ็กซ์ นะ นี่นะครับด้านข้างก็ มิว เอ็กซ์ เช่นกันนะครับนี่ อ่ะคันนี้ Isuzu D-Max นะครับนี่เดี๋ยวมีต้องเก็บงานรายละเอียดนิดนึงนะครับตรงนี้ถลอกมานิดหน่อยนะ ก็เป็นเรื่องปกตินะครับผมสำหรับรถมือสองเนาะก็อาจจะมีเก็บงานนะครับในเรื่องของสีนะครับริ้วรอยต่างๆนะมีเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับผม คันนี้เช่นกันนะครับเพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะหกแสนขออภัยหกหนึ่งห้านะครับทะเบียน นครปฐมนะครับคันนี้ทำรีวิวแยกไปแล้วนะครับผมนะ ตามรับชมกันได้นะครับในรีวิวแยกต่างหากนะครับอ่ะมาต่อกันที่คันนี้นะครับนิสสันนาวาร่าเนาะตัว สี่ประตูนะครับผมนี่คาลิเบอร์นะครับยกสูงนั่นเองนะ ตัวนี้เป็นโฉมหน้าใหม่แล้วนะครับผมนี่สังเกตได้จากไฟนะครับได้จากกระจังหน้าเนาะกระจังหน้าใหญ่ๆแบบนี้นะครับผม คันนี้นะครับราคา ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมนะเป็นรถสภาพพร้อมใช้อีกคันหนึ่งนะครับผม น่าใช้นะครับคันนี้นะราคาก็ดีด้วยนะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่คันนี้ดีกว่านะน่าจะประมาณนี้ละกันนะครับเพราะว่าข้างหลังเนี่ยจะเป็นโซนรถตู้นะครับแล้วก็มี มิว เอ็กซ์ จอดอยู่คันหนึ่งนะแล้วก็นอกนั้นก็จะเป็นรถเก๋งละนะครับผมอ่ะ เดี๋ยวผมพามารับชมคันนี้อีกสักคันหนึ่งแล้วกันนะครับ สำหรับคันนี้นะครับผม เป็นตัว Toyota Revo นะครับ เดี๋ยวผมเช็คให้แป๊บหนึ่ง คันนี้เป็นตัว Toyota Revo นะปีใหม่ล่าสุดเลยนะครับปี สองพันยี่สิบสี่นะ หน้าตาของเขาจะประมาณนี้นะครับสำหรับโฉมปี สองพันยี่สิบสี่ นะ เอ่อ คันนี้นะครับทะเบียนเนี่ยยังไม่ได้เปลี่ยนเลยนะทะเบียนเจ็ดเจ็ดหนึ่งอุบลธานีอุบลราชธานีนะครับผมนะเดี๋ยวเราทำการเปลี่ยนให้นะครับสลับมาเป็นป้ายกรุงเทพนะเพราะว่าเราซื้อเข้ามานะครับไม่ได้จัดไฟแนนซ์เข้ามาเนาะก็ เดี๋ยวเราทำการเปลี่ยนให้นะครับเป็นรถปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับจดทะเบียนใช้งานปี สองพันยี่สิบสี่ นะเลขไมล์ สองหมื่นหนึ่งพัน นะครับ นี่นะสภาพสวยเลยคันนี้นะเป็นสีเทาดำด้วยนะครับเป็นตัว Smart Cab สองจุดสี่ Entry Z Edition นั่นเองนะครับ ราคาของเขาเนี่ยอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมนะราคา สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน ก็คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ แปดพันห้าร้อย แปดพันหกร้อย ประมาณเนี้ยนะครับผม นะก็ถือได้ว่าเป็นรถที่ค่อนข้างใหม่เลยนะและเลขไมล์นะครับน้อยด้วยนะเลขไมล์ สองหมื่นหนึ่งพัน เท่านั้นเองนะครับผมพี่ๆคนไหนหาไว้ใช้งานกันอยู่นะครับคันนี้ใช้ต่อได้อีกยาวๆเลยนะจะไปออกป้ายแดงเนี่ยลองมาแวะดูคันนี้กันก่อนนะครับผมเพราะว่า อ่า save งบไปได้เยอะเลยนะครับผมนะเหลือเพียง สี่แสน กว่าบาทเท่านั้นเองนะ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับวันนี้เนาะ Toyota Revo นะครับ Toyota อ่า Fortuner นะครับผมกระบะ Nissan นะหรือว่าเป็น Isuzu นะครับผมก็ประมาณนี้ละกันสำหรับรถ PPV และรถกระบะมือสองนะครับผมนะที่จอดอยู่ที่โกดังสามนะครับบริษัทเพชรยนต์นะก็ประมาณนี้นะครับผม อ่ะพี่ๆคนไหนนะครับที่ชื่นชอบนะครับที่สนใจเนาะรถที่ผมนะครับพาไปรับชมนะก็สามารถที่จะ สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับสามารถแอดไลน์เนาะมาคุยกันก่อนได้นะครับผมที่เบอร์โทรศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง หก สอง หก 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 สองนะครับแอดไลน์มาคุยกันได้เลยนะ นะครับก่อนจากกันไปนะครับฝากพี่ๆเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าคลิปหน้าผมจะเอารถรุ่นไหนนะครับมาอัปเดตพี่ๆกันนะครับผมมาให้พี่ๆได้รับชมกันนะสำหรับวันนี้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ